รุ้งปนัสยาล่าสุดก็ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่รุ้งเมื่อวานนี้ไปที่ศาลอาญาครับก็มีการว่าการกันนะฮะว่าความกันในคดีหนึ่งหนึ่งสองที่รุ้งเนี่ยไปแต่งกายไม่เหมาะสมเดินห้างเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าศาลอาญาใต้เนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าตัวของรุ้งเองเคยกระทำการในลักษณะทำนองเดียวกับคดีนี้มาแล้วหลายครั้งแล้วพอได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีอื่นก็ไปกระทำซ้ำซึ่งอาจเป็นการละเมิดเงื่อนไขข้อห้ามของศาลอาญาจนพนักงานอัยการร้องขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวและถ้าเกิดรุ้งเนี่ยได้รับการปล่อยชั่วคราวไปอาจจะไปกระทำการอื่นอันมีลักษณะเป็นความผิดเช่นเดียวกันกับคดีนี้อีกศาลจึงเห็นสมควรไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวรุ้งปนัสยานะครับแล้วเดี๋ยวจะกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐานกันต่อในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปีหน้าแล้วพอศาลเนี่ยมีคำสั่งยกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวปั๊บ รุ้งเองก็เลยถูกนำตัวไปคุมขังอย่างทัณฑสถานหญิงกลางต่อไปนอกจากนี้เมื่อวานนี้ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ยังไต่สวนคำร้องขอคัดค้านการฝากขังเบญจาอะปันนะครับในคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งศาลเองก็มีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังต่อได้อีกเจ็ดวันจากเดิมที่ฝากได้เต็มครั้งละสิบสี่วัน